ครับ
ได้ครับผมของพี่ทีครับ
ชื่อเพลงถามไม่เอาคำตอบครับ
แล้วจะถามทำไมครับพี่
นั่นน่ะสิครับต้องฟังเพลงถามทำไมของพี่จีนต่อ
ก็ไปถามให้กันไปฟังให้ก่อนแล้วก็มาฟังอันนี้ต่อ
ใช่ไม่ใช่
ทำงานร่วมกับใครครับ
กับพี่ว่านธนกฤษแล้วก็ครูบิ๊กครับผมก็มีครูบิ๊กเป็นคนแต่งทำนองแล้วก็พี่ว่านเป็นคนแต่งเนื้อร้องแล้วเป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงด้วย
อ๋อนะครับเป็นยังไงครับที่มาของเพลงนี้มาจากอะไรครับ
เกิดจาก คือพี่ว่านเห็นทีเป็นคนแบบ
พูดไปเรื่อยๆเดินไปไหนก็พูดพูดพูดแล้วก็ทิ้งไว้ไม่ได้เอาคำตอบเดิน
ไม่ใช่
ไปตรงนู้นพูดอีกแล้วมันไม่เอาคำตอบแล้วมันก็เดินไปอีกแล้ว อย่างนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเห็นเป็นคนแบบเหมาะกับเพลงช้าเพลงเศร้าๆไงฮะ
ครับ
โดยส่วนตัวก็คือแบบ หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเนื้อเสียงเป็นสไตล์อะไรจะเหมาะกับเพลงช้าซึ่งพี่ว่านเขาถนัดอยู่แล้วเข้าทางเลยก็เลยแต่งเพลงนี้ให้ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่หวัง จะว่าไงดีล่ะคือแบบรักผู้หญิงคนหนึ่งแต่ คือขอความรักไปแต่ว่าไม่ต้องการคำตอบคืนว่าจะรักหรือเปล่าแต่เรารักเขาอยู่แล้ว
เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะครับไม่ต้องการอะไรเป็นความรักที่บริสุทธิ์เดี๋ยวก็ถ้ามันโผล่เมื่อไหร่ก็ฉุดมันไปเอง
<laughs> ซะงั้น
ไม่เอาคำตอบอะไรถ้างั้นขอตัวอย่างบทเพลงจากทีหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้เพราะมาก
อยากขอ ให้เธอคิดก่อนเก็บใจฉันไว้ก่อนเมื่อพร้อมคอยรับไป ส่วนฉัน จะรอด้วยรักหมดหัวใจ แค่เพียงได้ถามพอ ไม่ได้หวังคำตอบของเธอ
ตายแล้วคนอื่นไม่ต้องร้องแล้วล่ะ คนอื่นไม่ต้องร้องแล้วเพราะเดี๋ยวพวกเราจะเดินไปซื้อกันอีกคนละอัลบั้มใช่ไหม นะเดี๋ยวไปซื้อกันอีกได้เลยต่อไปครับเพลงที่7ของใครครับ ของใครครับ ยัง